วันนี้เราซักผ้ากันค่ะทุกคน มีน้ำยาซักผ้า กับน้ำยาปรับผ้า คู่กันเลยใช้ดีค่ะ จะหมดแล้วเนี่ยถึงมาบอกต่อว่ามันดีนะคะ มีถึง5กลิ่นให้เลือกเลยค่ะ5สี5กลิ่น เนี่ย ทุกคน โคตรคุ้มโคตรประหยัดเลยค่ะ2แกลลอนนี้1ไม่เด้งมีทอนค่ะ สนใจก็ตะกร้าด้านล่างเลยนะคะ ใช้ดีค่ะ พี่จ้ามาบอกต่อค่ะ นี่ จะหมดแล้ว รอบนี้ก็หมดละเนาะ สนใจน้ำยาซักผ้าก็จัดเลยนะคะ